Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม นายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด รองเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมือง พรรคเพื่อไทย กล่าวถึงการประชุมคณะรัฐมนตรี นัดแรก หลังศาลรัฐธรรมนูญ มีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หยุดปฏิบัติหน้าที่ว่าไม่รู้ว่าพลเอกประยุทธ์จะทนอยู่ให้ตัวเองลำบากใจไปเพื่ออะไร ถึงเวลาต้องทำใจ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม ไปเล็งปืน ดูนิทรรศการอาวุธได้ แต่วันถัดมากลับเข้าประชุมครม.ที่ทำเนียบไม่ได้ ต้องประชุมผ่านระบบคอนเฟอเรนซ์ เดือดร้อนไปถึงพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมครม.แต่ไม่กล้านั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ต้องปล่อยเว้นว่างไว้ ใครจะการันตีความสัมพันธ์ของสามป.อย่างไร นาทีนี้ไม่น่าจะเหมือนเดิม พลเอกประยุทธ์เหมือนจะพยายามทำตัวให้ดูดี มีสปิริต ทำหน้าที่แข็งขัน ไม่ว่าในตำแหน่งไหน แต่คำถามคือ ตอนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไม่เห็นจะใส่ใจการงานในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขนาดนี้ เห็นพลเอกประยุทธ์เล็งปืน นึกถึงบรรยากาศงานวัด หมดสภาพผู้นำจากการรัฐประหารยึดอำนาจ จับคนไปปรับทัศนคติ มีมาตรา 44 ตอนเล็งปืน พลเอกประยุทธ์เล็งเห็นอนาคตตัวเองหรือไม่ ได้เล็งเห็นอนาคตประเทศในวันที่ไม่มีพลเอกประยุทธ์อย่างไร นายอนุสรณ์กล่าวต่อว่า ประชาชนอดทนรอความสุขที่บอกว่าจะคืนให้มา 8 ปี วันนี้ชัดแล้วว่าไม่ได้ จึงอยากเริ่มต้นใหม่ ประเทศไทยต้องไปต่อพลเอกประยุทธ์อย่าทำตัวลับๆล่อๆ พลุบๆโผล่ๆ ไม่ไหวอย่าฝืน หรือกลัวคนอื่นลืม เลยต้องโผล่หน้ามาให้เห็นเป็นระยะ จะส่งสัญญาณว่าสู้แค่ไหน ประชาชนขับไล่มากขนาดนี้ จะอยู่ได้อย่างไร ไม่ต้องกลัวว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะทำได้ไม่ดี เพราะประเทศไทยในช่วง 8 ปี ถึงจุดต่ำสุดในหลายด้าน คงไม่มีอะไรจะตกต่ำไปมากกว่านี้แล้ว สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ควรทำ คือประกาศว่าผมพอแล้วเพื่อให้ประเทศเดินหน้า ผู้นำต้องมีเกียรติยศศักดิ์ศรี พลเอกประยุทธ์ไม่ต้องไปอาลัยอาวรณ์กับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เคยเดินอาดชี้นิ้วสั่งการอยู่ดีๆ ผ่านไป 8 ปี โดนสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ดันขอมาเป็นลูกน้องรองนายกรัฐมนตรี ไม่สง่างาม นายอนุสรณ์กล่าว 30 สิงหาคมที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ที่ทำเนียบรัฐบาลคณะหลอมรวมประชาชนนำโดยจตุพรพรหมพันธ์และนายนิติธรล้ำเหลือเดินทางมาอ่านแถลงการณ์พร้อมยื่นหนังสือถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ปรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระหว่างถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีเพื่อความเหมาะสม นายจตุพรกล่าวว่าวันนี้ยังพบสัญญาณว่าพลเอกประยุทธ์และคณะ3ป.จะไม่ยอมสละอำนาจเบ็ดเสร็จแต่มีเจตนาชัดเจนที่จะสืบทอดอำนาจต่อผ่านการควบคุมกลไกในรัฐสภาในการออกกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสสเพื่อชะลอไม่ให้การเลือกตั้งเกิดขึ้นโดยปกติ วางกลเกมการเมืองจนทำลายความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อรัฐสภาเมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่ยอมหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทำให้เกิดสภาพอิทธิพลแทรกแซงทางการเมืองครอบงำควบคุมการทำงานของรัฐบาลทหารทุกเหล่าทัพเกิดสภาพสองนายกรัฐมนตรีพร้อมกันเวลาเดียวกันในคณะรัฐมนตรีเดียวกันทั้งที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีนั้นต้องไม่ใช่การได้มาด้วยการทุจริตฉ้อฉลบิดเบือนอำนาจตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ 2560 เมื่อได้พิจารณาถึงพฤติกรรมก่อนหน้าของพลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้ทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วอาจมีการปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างไม่เหมาะสมไม่สมควรให้เป็นคุณเฉพาะตัวเองเข้าการจัดทำบัญชีโยกย้ายนายทหารประจำปีเพื่อสร้างปัจจัยแวดล้อมทางการเมืองอันเป็นการทำลายระบบคุณธรรมจริยธรรมซึ่งอาจขัดต่อรัฐธรรมนูญ 2560 ดังนั้นคณะหลอมรวมประชาชนจึงเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ควรยุติบทบาทในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในทันทีเพื่อเป็นบรรทัดฐานและสร้างมาตรฐานจริยธรรมทางการเมืองและยิ่งไปกว่านั้นถึงเวลาแล้วที่พลเอกประยุทธ์จะเกิดความสำนึกรู้ว่าควรยุติบทบาททางการเมืองเพื่อรักษาไว้ซึ่งหลักการพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยมากกว่ารูปแบบและวิธีการเพื่อให้ระบบการเมืองการเลือกตั้งกลับสู่ภาวะปกติเพราะสมาชิกวุฒิสภา 250 คนที่แต่งตั้งโดยหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.คือพลเอกประยุทธ์นั่นเองยังมีอำนาจลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกวิจารณ์ถึงการสืบทอดอำนาจและยังขัดเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญ คณะหลอมรวมประชาชนยืนยันว่าทางออกทางการเมืองขณะนี้คือการหยุดอำนาจของคณะสามป.เพื่อยุติระบอบการปกครองอำนาจนิยมหยุดการบริหารประเทศที่รัฐบาลเป็นเพียงตัวแทนกลุ่มผู้มีอำนาจที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนมุ่งอยู่กับการรักษาอำนาจของตนเองและผลประโยชน์ของบางกลุ่มบางพวกหยุดการแทรกแซงองค์กรอิสระองค์กรตรวจสอบต่างๆจนไม่สามารถทำหน้าที่ให้กับประเทศชาติและประชาชนทำเพียงหน้าที่แก้ปัญหาสำหรับข้อร้องเรียนของรัฐบาลเท่านั้นนอกจากนี้การหยุดอำนาจของคณะสามป.ยังมีนัยสำคัญที่จะทำให้ทรัพยากรต่างๆของประเทศโดยเฉพาะปิโตรเลียมกลับมาเป็นของประชาชนและเริ่มต้นประเทศไทยกันอีกครั้ง คณะหลอมรวมประชาชนขอย้ำว่าพลเอกประยุทธ์และคณะสามป.หมดเวลาแล้วที่จะทำลายชาติบ้านเมืองและถึงเวลาหลอมรวมของประชาชนคนไทยที่จะสามัคคีกันร่วมกันสลายระบอบสามป.เพื่อล้างบางการเมืองเก่าสร้างการเมืองใหม่ในวันนี้และส่งต่ออนาคตที่ดีกว่าของประเทศไทยสู่ลูกหลานของเราต่อไป ขณะที่นายนิติธรระบุว่าตอนนี้อำนาจสามป.ได้ทำลายประเทศทุกเครือข่ายและยึดอำนาจรัฐแบบเบ็ดเสร็จปกครองในระบอบอำนาจนิยมใช้รัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือในการเข้าสู่อำนาจและล็อกอำนาจไว้ที่ตัวเองฉะนั้นการดำรงอยู่ของพลเอกประยุทธ์เมื่อถูกสั่งพักงานนายกรัฐมนตรีในแง่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ไม่ควรต้องให้ศาลสั่งควรมีจิตสำนึกรับผิดชอบตัวเองและหยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยสถานีนี้หรือทำเนียบไม่เหมาะแก่ท่านกระทรวงกลาโหมก็ไม่เหมาะแก่ท่านท่านควรจะพักตัวเองวันนี้สิ่งที่ท่านควรนึกถึงคือประเทศประชาชนประชาธิปไตยประโยชน์สูงสุดขณะที่การนัดประชุมครั้งต่อไปของคณะหลอมรวมประชาชนนายจตุพรเปิดเผยว่าจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ 2 กันยายนนี้โดยจะแจ้งให้ทราบในวันพฤหัสบดีที่ 1 กันยายนและจะมีอีกในวันอาทิตย์ที่ 3 กันยายนนี้และจะแจ้งให้ทราบในวันที่ 2 กันยายนโดยจะเป็นพื้นที่ศูนย์กลางธุรกิจในเขตเมืองซึ่งรูปแบบกิจกรรมจะเป็นการฉายภาพที่ต้องหยุดอำนาจ3ป.เพื่อนับหนึ่งประเทศไทยส่วนสถานที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ในวันนี้เพราะทราบว่าวิชามารเยอะแต่เชื่อว่าสื่อมวลชนจะมีเวลาเตรียมตัวทันแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ